มาเราจะมาถ่ายบรรยากาศในช่วงเย็นนะคะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ฮะ ได้ยัง ได้แล้ววะ เราก็ไม่รู้ทำอะไรนะ
ไปหาพี่ปั๊มกันไป ไปกัน
ไป หาปั๊มก็หาปั๊ม ไป
ลง
ทำไมล่ะไปทำอะไรอะ
ก็ไปคุยกับพี่ปั๊มว่า
กล้องอาจจะกระตุกเด้อทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เป็นมือโปรในการถ่ายกล้องเลยขนาดนั้น ไปตรงฝั่งนู้นดิเฮ้ยเฮ้ยปั๊มได้ปลาตัวใหญ่แล้วอย่าเพิ่ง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  ปั๊มมีคอยดูปลาหน่อยสิ ปลาตัวใหญ่มากเลย มาต่อยกล้องสิจ้ะหนู อย่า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 ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยอยากตกด้วยเลยอะน้อย
ไม่มีใครเยี่ยมพลาดไปแล้ว
มอนไปบอกพ่อให้หน่อยได้เปล่า
ได้
พ่อคะพี่พีต้องใส่ชุดพละพรุ่งนี้ใช่ปะ ไปปั๊มขอตกด้วย เฮ้ย ฮะ ควาดคนละครั้งดิ เห็นไหมมันจะติดเห็นไหมบอกแล้ว10 วินี่พอดี เห็นปะเห็นไหมกล้องเห็นปะ
ได้เลย
กล้องเห็นปะ ห้องเก่งวะงูเกา งูเกาเงา
เกา ไปแล้วไปแล้วยังรวดเร็ว ตาปามั่ง
What the fuck
ตาปามั่ง
ทุกคนเลิกเล่นแล้วบ๊ายบายครับทุกคนทีนี้เราขอตัวลาไปก่อน เฮ้ยก่อนอื่นที่เราจะไปไหนเราต้องไปบอกพ่อก่อนพรุ่งนี้เราใส่ชุดพละเกือบลืมเลย หานะชื่อเรื่องแรกที่เราทำกันนะแต่ ไม่ทำเลยเพราะว่าตอนนี้กล้องหลังไม่ดี ถ้ากล้องหลังดีเดี๋ยวก็จะทำคลิปนะครับ คลิปตลกก็ไม่ค่อยมีคนดูหรอกคลิป vlog นี้ก็อย่าหวังจะมีคนดูเลย ใครเข้ามาดูคลิปนี้ผมขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปผม นะครับ เย็นนะครับ ถ้าเกิดใหม่ครับมีบรรยากาศอย่างนี้นะโคตรดี แต่ลง shader ยังไม่ได้เราไม่เป็นครับไม่ครับปลอม อย่าไปคาดหวังอะไรมากเนาะ มา ลองบอกเรียกพ่อจากนี้พ่อ อ่ะพ่อไม่ได้ยินจบชีวิตเลยทุกคนครับ เดินไปโคตรไกลเลย คลิปมันก็จะเงียบๆหน่อยนะเพราะว่า ก็ไม่รู้จะทำอะไรอะ เราจะก่อคลิปวิดีโอ ไม่งั้นก็ไม่รู้คลิปจะแก้ไปหานี่เป็นการ พูด พ่อ พรุ่งนี้ใส่ชุดพละ พรุ่งนี้ใส่ชุดพละ ไหว้ครูเอ้ยไม่ใช่ดีขอให้ทำทาน ขอบคุณครับ โอเค ภารกิจเสร็จสิ้นเดินกลับ สุดยอดนะคะตอนนี้เป็นเวลาเกือบ1 ทุ่มแล้วไหม ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เวลาหูจะ1 ทุ่มแล้วแต่ฟ้ามันยังไม่มืดน่ะ ช่วงหน้าฝนนะครับมืดช้าหน่อยหน้าร้อนหน้าฝนจะมืดช้าหน่อยนะต้นหน้าฝนจะมืดช้าไปปลายหน้าฝนธรรมดาส่วนหน้าหนาวมืดเร็วค่อยๆเลย5 โมงก็มืดแล้วเนี่ยอันนี้คือบรรยากาศตอน5 โมง น่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะอันเนี้ย ประมาณนี้คือบรรยากาศช่วงหน้าหนาว คือ5 โมงนั่นเอง ครับ นี่ชิวเกินคลิปเราป่าไป20 นาที มันเป็นคลิป vlog เนาะเราก็ไม่อะไรเยอะนะทุกคน vlog เขาบอกว่าคลิป vlog คลิป vlog ใช่ คลิป vlog คือเป็นแบบชีวิตประจำวัน activity กล้องเริ่มไม่ชัดแล้วเริ่มมืดแล้ว ปั๊ม ได้ปลายัง ปั๊มได้2 ตัวแล้วไป ดูปลาปั๊มก่อนกลับบ้านนะคะฟู่ วันเสาร์นะช่วงนี้ครับวันเสาร์ สวยมากเลยทุกคน วันเสาร์อะผมต้องไปเรียนพิเศษอะ เรียนแค่4 ชั่วโมงแบบเป็นไรวะ เป็นไรหรอก เรามีโอกาสเรียนเราก็เรียนไปทุกคนได้ความรู้เพิ่มเติม ดี เราก็พูดไปแต่เราก็ไม่ยังเรียนหรอกดูเมื่อกี้เราเห็นตรงเนี้ยเป็นแสง เหมือนแฟลชเฮ้ยแต่มันก็ มันหลอกตาเราได้นะเว้ยเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันสว่างกับพวกทุกคนนี่ สว่างกับพวก ตรงอื่นมืดหมดไอ้ตรงนั้นสว่างตรงเดียว มันเป็นแฟลชต้นไม้แฟลช เหนื่อยจังเลย เดินออกกำลังกายตอนเที่ยงคืนทุย มา หมดอ่ะกลับเลยไหนได้ปลากี่ตัวละ ตัวเดียว เมื่อกี้ที่จับถ่ายคลิปซะเลยช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงครับ พี่ตามมาใกล้ถึง1,000แล้วนะ ใครดูคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามนะ อาจจะไม่ถึง10 คนก็ได้คลิปนี้ มันเหมือนแฟลชมากเลยเพราะว่าตาผมอะมาสว่างกันตรงนี้ปุ๊บแล้วไปดูกันตรงข้างๆอะนึกว่าแฟลช ไอ้ต้นไม้ตรงนั้นไอ้เหลืองๆตรงนั้นอะโคตรสว่าง นึกว่าส่องแฟลชอยู่ ในที่สุดก็ถึงบ้านแล้ว เย่เย่ มอนหายไปไหนอะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับทุกคน